ครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ central westgate นะครับผมนะครับซึ่งคุณแม่นะครับก็บ่นมาหลายหลายปีเลยนะครับว่าอยากมากินที่ Oishi นะครับผมเป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะครับผมนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมานะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับเดี๋ยวเนี้ยเราจะมารีวิวให้ชมกันนะครับว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมนะครับแล้วก็เมนูอาหารเนี่ยคร่าวๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้นะครับซึ่งราคาที่ผมไปทานในครั้งนี้นะครับเขาคิดเป็นหัวนะหัวหนึ่ง759 บาทนะครับผมทานได้1ชั่วโมง45นาทีนะครับซึ่งวันที่ผมไปนะครับเป็นวันอาทิตย์นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก็รับคิวเสร็จแล้วก็นั่งรอสักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณ15นาทีนะครับก็ถึงคิวแล้วพนักงานก็เรียกนะครับให้เราเดินเข้าไปที่โต๊ะนะครับที่เราได้คิวนั้นนะครับนี่นะกำลังเดินไปนั่งที่โต๊ะนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะตอนนี้นะ นี่อะไรอ่ะ กระเพาะปลา อ๋อนี่ซุป เราก็เดินเข้าไปข้างในจะเจอถาดที่วางพวกซูชินะครับผมวางเรียงรายเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็หายไปเยอะเลยนะครับแล้วเขามีอยู่ข้างในตู้นะ
นี่ข้าวปั้นนะครับ
นี่ครับในตู้นี่มีเพียบเลยนะครับเขากำลังหั่นอยู่นะถ้าของขาดก็คือจะเติมตลอดนะครับถัดมาหน่อยก็จะเป็นยำสาหร่ายนะครับแล้วก็กิมจินะครับนี่นะ
เป็นสาหร่ายนะครับ
นี่ตอนนี้ก็ไม่รอแล้วครับตักแล้ว
นี่เป็น
อันนี้เป็นผัดผักนะ
ก็เป็นหัวปลานะครับหัวปลาแซลมอนนะอันนี้อร่อย ขาเป็ดน้ำแดงนะครับนี่เราก็สั่งอาหารมาไปตักมาแล้วนะเป็นบางอย่างนะครับนี่นะแต่ว่ามันจะมีอาหารที่เป็นพิเศษนะต้องใช้เป็น order card แบบนี้นะในการสั่งนะไปเดี๋ยวเราไปลองสั่งกันดูครับครับแล้วก็บัตรนี้นะมาสแกนนะครับเป้าอันนี้มาสแกนข้างล่างนี่นะนี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราเอาเนื้อวัวนะหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเราก็เลือกได้เลยนะว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะครับอันนี้ไม่เอาดีกว่า ครับเราก็เลือกในเมนูได้เลยนะนี่ครับ เลือกอันนี้อันนึงนะ นะครับเอาสองอย่างก่อนนะครับแล้วเรากดยืนยันแค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวอาหารจะไปส่งที่โต๊ะเองนะครับนี่นะ อาหารเขาก็จะมาส่งแบบนี้นะครับนี่จะเสิร์ฟแบบนี้
โอโทโร่ ฉันกินไม่ได้นะ
ตอนนี้เรา มาเดิน survey อาหารรอบสองนะ เราตักไปบ้างแล้วนะครับผม อันนี้เป็นกระเพาะปลา
โอ้กระเพาะปลา
กระเพาะปลา ฝั่งนู้นจะเป็นสลัดบาร์นะ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยครับ สลัดมาแล้วนะครับ นะสลัด ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเกี๊ยวซ่านะครับเนี่ย มีกุ้งเทมปุระมีอะไรด้วยนะเนี่ยกำลังใส่เลย อันนี้คุณแม่สแกนแล้วนะ อ๋อมีไข่กุ้ง
อ๋อถ้าเป็นบาร์นี้ก็จะมีอันนี้ไง
อ๋อเอาคนละบาร์เนาะ อ๋อ
แล้วก็ยืนยันการสั่ง
ต้องกดเลือกก่อน
หนึ่งที่
เลือกหนึ่งที่ลองดู แล้วก็ไปสแกนตรงนู้นต่อสนุกจัง ส <laughs> แกนตรงนู้นไปสแกนตรงนู้นต่อ
ต้องกินให้หมดด้วยนะ
ก็เป็นจุดแรกนะที่เมื่อกี้ผมมาสแกนแล้วรอบหนึ่งนะสแกนข้างล่างแล้วก็จะมีเมนูอาหารขึ้นเหมือนเมื่อกี้แหละ
อ๋อสไลด์ได้แบบ
ใช่ใช่สไลด์ได้เลย เมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไปเนื้อวัวยังไม่มา เมื่อก่อนมันจะมีเนื้อวัวหั่นเต๋าอะเนาะเดี๋ยวนี้มันไม่มี
ก็สันในอะนะสันใน
เหรอ
อันนี้เป็นเนื้อวัวเทปัน ไม่มีสันในมีแซลมอนมีแค่นี้เหรอ
ใช่สั่งได้เลย นะครับก็จะทำกันสดๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเตาอยู่ข้างหลัง นะครับเราไปสแกนอยู่ station ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะมาลอง station ตรงนี้นะครับว่า จะมีอะไรบ้างนะครับนี่นะพี่เขากำลังสแกนอยู่ น่าจะเหมือนกันไหม
อ่ะลองดู
ลองดู
อีก station หนึ่ง
เหมือนกันเลย
แซลมอนกุ้ง
เหมือนกันไหม เหมือนกัน
เหมือนกันก็ได้ว่าเมื่อกี้ก็มีเกี๊ยวซ่าด้วยเหรอ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน มีเหมือนกัน
อ๋อ
แสดงว่าสองอันนี้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเขารองรับเหมือนกับว่าคนเยอะเนาะ
อันนี้สั่งยังมากิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แคลิฟอร์เนียมากิ เป็นโล
แม่บอกเป็นโลอะไรสักอย่าง อ๋อเป็นโลที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอันนั้นนะครับนี่อันนี้ จะเป็นบูธเทมากินะมันจะเป็นเหมือนกับเป็น อะไรดีอะมันเป็นเหมือนกับซูชิที่เป็นห่อเป็นถ้วยนะครับนี่นะ ที่เราผ่านมานะครับแล้วก็ผ่านอีกหนึ่ง station ตรงนี้นะ
ใช่อยากกินผัดผักบุ้งเมื่อกี้
คุณแม่ชอบมากเลยอ่ะ คุณแม่บอกหาผัดผักบุ้งอยู่นะครับนี่นะ
นี่ไงมอไซค์มี นี่ไงเนี่ยกระหล่ำ
ไหน สั่งผัก
เหมือนที่เมืองจีนเลย
เนี่ยที่เราชอบเห็ดนี่ไง
ชาบู
โอ้ยของโปรดเลยอ่ะโอ้โห
เกศเข็มทองเห็นปะล่ะมันยังมาแอบอยู่ตรงนี้
เนี่ยคะน้าฮ่องกง
กลัวจานใหญ่อ่ะกลัวเสิร์ฟใหญ่อิ่มเอาไหนดีเอาเนื้อดีกว่าเนาะเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
นะ โอ้ยท่านแม่บ้านชอบไหมเนี่ยสแกนเลยสแกนจ่าย
ใช่กินจริงๆเราจะกินเห็ดด้วยแต่อิ่มไปแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าของจริงจะเป็นยังไงนะครับ
อีกเนาะ
อันนี้หอยปีกนกครับไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เอามาสองชิ้นพอมาชิม
เดี๋ยวเราไม่ได้กินที่นี่มาประมาณ7 ปีได้แล้วเนาะไม่ได้เข้าเลยเนาะ เนี่ย อันนี้ในโต๊ะก็เริ่มเหลือแต่ซากแล้วนะครับ ของกินเยอะมากนะครับอันนี้บรรยากาศนะ เนี่ยแบบนี้มีหม้อชาบูด้วย แล้วนั้นทำไมเป็นไข่อ๋อเหมือนอ๋อนี่ครับเป็นหม้อชาบูเนาะ
ไข่ใส่ในนี้
นี่เรียกเมนูอะไรนะแม่
หม้อไฟเนื้อ
อร่อยมาก อร่อยมากนะครับผมกินไปคำเดียวแบบเฮ้ยอร่อยเลยอ่ะนี่นะ
อร่อยจริง
เป็นเมนูแนะนำเลยนะอร่อยเลยนะ
อันนี้ก็อร่อยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ไข่กุ้งแซลมอน
ไข่กุ้งแซลมอนนะครับ
เนี่ยอร่อย
แม่ชอบกินผัก
อร่อยมาก
กาด เหรอ
ใช่ผักกาดแก้ว
เนี่ยของแต่ละอย่างแบบพรีเมียมเลยนะ ผมไม่ได้กินนานมากนะครับ7 ปีได้นะ เนี่ยครับ โอ้โห
วะ
ใครมาก็อย่าพลาดนะเมนูพวกนี้นะครับ เนี่ยนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีบนบาร์นะเราต้องไปสั่งต่างหากตามที่ไปเอาการ์ดไปแบบไปยิงนะครับข้างหน้าเคาน์เตอร์ตรงนู้นนะครับผม
มาครั้งแรกในรอบหลายปี
เนาะไม่ได้มาเลยอ่ะ
ถึงกับทำไม่เป็นกันเลยทีเดียว
เมื่อก่อนมันไม่เป็นแบบนี้เนาะ คุณแม่ไปเอาบิงซูมาแล้ว
บิงซูเมลอน
นี่ของน้องโฟนะครับ มันจะมีของหวานนะคือที่บูธนะครับ จะมีของหวานหลายอย่างมากเลยนะครับผม
ไอศครีมพานาคอตต้าเดี๋ยวไปถ่ายก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
มันเป็นบิงซู
นี่จะเป็นตู้ของหวานนะพามาดูนะครับ มีสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับ นี่เป็นเยลลี่นะแล้วก็มีพุดดิ้งข้างล่างนะครับ มีกาแฟด้วยนะครับนี่นะกำลังชงเลย ครับพอเราเดินมาข้างหลังก็จะเป็นพวกน้ำนะจะมีน้ำแข็งนะครับนี่นะ แล้วก็จะมีตู้น้ำครับก็มีเยอะเลยนะ
ครับข้างหลังนี้ก็จะเป็นพวกน้ำนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีตู้ไอศครีมอยู่ข้างหลังนะครับ นี่นะแล้วเขาก็ตักเอาไปทำบิงซูให้เรานะครับเมื่อสักครู่นี้นะที่คุณแม่มารับไปนะครับ
แม่ไปตักมาเพิ่มนะครับ หอยอะไรนะ
หอยปีกนก
หอยปีกนก
อร่อยอ่ะ
อาหารเขาเยอะเนาะ เยอะมากเลยอ่ะ ครับก็อันนี้เราทานกันไปเยอะแล้วนะครับอาหารก็เยอะมากนะครับ เยอะไหม อาหารเยอะมากเลยนะครับ ยังไม่หมดมีน้ำชาด้วย
ไม่มันเป็นน้ำซุป
น้ำซุปเหรอ
กินเหมือนแบบอย่างเงี้ยแก้ม
ครับก็อันนี้ก็ไม่ได้มาบ่อยๆนะเพราะว่านานๆจะทีนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นบุฟเฟ่ต์นะ กินเยอะมากไม่ได้เลยนะครับผมนะครับแต่ว่าถือว่าอร่อยมากนะครับวันนี้ก็เลยพามารีวิวให้ชมกันนะว่าบรรยากาศนะตอนนี้นะเป็นยังไงนะหลังจากที่แบบผมไม่ได้ทานมาเลยนะน่าจะมี 6-7 ปีได้นะครับนี่นะ
ขอบคุณค่ะ
ก็แม่ก็ยังสั่งอยู่นะยังมาอยู่เรื่อยๆครับนี่ มาแล้วนะครับไข่กุ้งเหรอ
ไข่แซลมอน
ไข่แซลมอน ชามที่2แล้วนะเนี่ย สั่งมานะครับก็ประมาณนี้เลยนะบรรยากาศรอบๆร้านของกินเยอะมากนะครับผมนะครับใครที่ไม่ได้มานานแล้วอยากจะมาลองก็ลองเข้ามาดูในคลิปนี้นะก็จะมีบรรยากาศมีอะไรให้มีกุ้งด้วยนะเนี่ยเรากุ้งใหม่แล้ว แย่มาในจออีกแล้วนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ เอามาถ่ายรีวิวร้านอาหารให้ชมเล่นๆกันนะครับผมนะครับก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเลยบ๊ายบายนะครับ